ถ้าลดกิเลสไม่ได้เนี่ยวิบากร้ายก็แรงด้วยนะ วิบากเก่าก็แรงวิบากใหม่ก็แรงรวมกันนี่แรงทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าคนเข้าใจผิดไม่ว่าเจ็บป่วยไม่ว่า เรื่องร้ายแง่ไหนเชิงไหนนะกระแทกเข้ามาอย่างแรงเลยนะ แล้วกิเลสเราก็โตด้วยมันก็ทุกข์แรงสิอยากได้ สุขเลวแต่มันไม่ได้มันก็ ทุกข์แรงมันก็ได้ทุกข์เลวที่แรง ทุกข์ก็แรงแล้วใจตัวเองก็ทุกข์แรงด้วยคือปัญหาก็จะแรง ปัญหาด้านรูปธรรมมันก็แรงปัญหาด้านนามธรรมมันก็จะแรง ใจมันจะทุกข์แรงเลยเหตุการณ์ โรคเรื่องร้ายก็จะแรงนะ ทุกข์ใจก็จะแรง แรงทั้งนั้นเลยนะ แต่ถ้าเราล้างกิเลส ได้เร็วเนี่ย ล้างกิเลสได้เร็วเนี่ยมันจะ มันก็เป็นมหากุศลที่ใหญ่ที่สุด ล้างกิเลสให้ได้เร็วที่สุดทำความดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นแหละ มันก็จะดันวิบากร้ายได้มากที่สุดหลายหลายอันไม่เข้ามาหรอกบางอันหลุดเข้ามาก็จะเข้ามาได้น้อย นั่นมันก็จะเบาที่สุดแล้ว เราได้พลังมหากุศลคุ้มครองมันดันร้ายได้มากที่สุดด้วย ดูดสิ่งดีมาได้มากที่สุด ที่สำคัญใจเราก็ไม่ทุกข์ด้วยเวลาเข้ามา ใจเราก็ไม่ทุกข์หรือทุกข์น้อยตาม กิเลสส่วนเหลือนั่นแหละ ใจก็ไม่ทุกข์หรือทุกข์น้อย นะร้ายก็เบาที่สุด นี่เป็นประเด็นที่สำคัญ นะ แล้วมันก็จะพ้นวิบากได้เร็ว ใครไม่ลดกิเลสไว้นี่ซวยตายเลยโง่ที่สุดในโลกเลย คนที่โง่ที่สุดในโลกคือคนที่ไม่ลดกิเลส คนที่โง่ที่สุดในโลกคือคนที่ไม่ลดกิเลส ไม่ลดสุขทุกข์เลว คุณก็โง่ที่สุดในโลก คุณก็ได้ทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลก แล้วก็ได้ความโง่ที่โง่ที่สุดในโลก อย่าเป็นคนโง่ที่สุดในโลก ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกที่จะโง่ที่สุดในโลก เพราะมันจะทุกข์ที่สุดในโลก คนโง่ที่สุดในโลกก็คือคนทุกข์ที่สุดในโลก เหตุก็เพราะไม่ลดกิเลส ไม่ลดกิเลสไม่ทำความดี โง่ที่สุดในโลก จะทุกข์ที่สุดในโลก นี่ อย่าหาว่าแช่งเลยนะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ จะว่าแช่งก็แช่ง จะว่าแช่งก็แช่ง สาธุใครไม่ลดกิเลสขอให้ทุกข์ที่สุดในโลก